เดี๋ยวโกแรงบ้านนู้นก็ใกล้จอกจะนี่ เดี๋ยวโก เพื่อรู้แกให้กัน ได้ให้ไปจากโลกนะคุณเลยทำเลย ใช่ไหมหลวงยิ้มแล้วพอเขาใกล้ยิ้มอะไร ได้ตรวจแล้วเนี่ย ได้หลวงเราปีนี้เฮ้ไปหลวงก็คงจะจนจังเสีย หามาซื้อไหมเวลาไปตรวจเบ็ดได้ใช้ไว้มั่งนะกันไว้ ถึงเวลาเคยเอาเล่นในเร็วนะ เดี๋ยวเป็นโควิดไม่เคยมาเป้า ได้ราชทานเพลิงให้นั่งโปได้จัดพิธีให้กัน ไปเลยดินะครับไปสักกองใจก็ตังค์20เจ้า ให้ได้วะ ก็ตังค์สัก50ที่เอาไปเลยตังค์นะ ยืมก็ได้ให้ได้วะยืมตังค์สัก50นะเดี๋ยวลบมาถึงผมมาคืน ที่ยืมตังค์ฉัน50อัน อำกลานเหลือจากนั้นวันก่อนยืมฉันไป50ก็ไม่จ่ายให้คืนที่ถ้าปันนี้อาจารย์นี่จะนายผมมาสัก50ลาวันนี้ถึงกับ50แต่ผมยืมวันก่อนลบมาจากเมืองวันนี้ผมมาเป็น100เลย นะอาจารย์ยืมก่อน50หวานบ้าไอ้ยาคิดจิตตี50นี่ ที่ยืมตังค์ยืมตังค์ฉัน50อันนี้ยืมมาทิพวันนี้ก็มาทิพติดยืมเหล็กวันก่อนรวมเป็น100ลบมาถึงผมคืนเลย เด้แต่ว่า ที่ยืมฉัน50อันแต่เด้เป็นใบลอยอยู่เด้ ฮะเป็นใบลอยอยู่ ถ้าเป็นนี้จะอาจารย์เอาใบลอยเดี๋ยวผมไปแลกที่ร้านค้า ไปแลกที่ร้านไหนเนี่ยไปแลกร้านปลาเมมก็ได้ใกล้ๆจ่ายยินอยู่ นะแต่เดี๋ยวพวกเอามาต้นไม้กลานเบือ ติดมือมึงอะมันติดมือลิง เอาไปตั้งรอยการ์ตูนตั้งรอย ปันนี้ตาตีเอาอาทิตย์ห้าตั้งต้นไม้กู ถ้าไม่ต้นไม้ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้อง โอ้ยน่าจะเปลี่ยนมันจะกูเหลาตั้ง ไอ้จริงเอามาก่อนอาทิตย์ที่ก็มึงในมุกยา ไอ้ร้อยเอามาต้นให้อาจารย์ก่อนดิ ซอยนู่นต่อเดียวแกไปโรยมาถึงเดี๋ยวนี้เราเอาอาชีพมึงมาต้นให้แกคนถึงได้ไปโรยนี่เราไปร้านกาไปเซเว่นเดี๋ยวเราไป แหลกปันกัน เซเว่นเนี่ยเรียกไม่ใช่เซเว่น กรานบ้ากูไอ้จริงเอามาก่อนที่ ไอ้จริงเอามาก่อนมาต้นให้อาจารย์ก่อน มีให้มาอาทิตย์เต่านี้เลยกูคนนี้ทีนี้นั่งติดกูนี่เหยียดแม่รู้ตัวได้ติดลาวนู่น กูป้าไปป้ามากูไม่ยอมจ้านี่กูมาเดี๋ยวอวดไรกูไม่ใช่กูเจอไรนี่ นั่นเลย ยัง 50 เท่านี้ละกูกับ 10 ร้อยตายแล้วนี่ เนี่ยแต่บ้าที
เดี๋ยวเอามาก่อน 50 ตอนนี้อาจารย์ เดี๋ยวแกให้ใบ 100 เราก็ไปแลกแล้วปันกันแล
แล้วกูยังแต่เท่านี้
เด้เดี๋ยวไม่อะตังค์ กูก็ไม่ใช่เรื่องได้มานั่งให้เพื่อนยืมเบี้ยอยู่ ถึงกันนั่งให้หนังเดียวเดียว รวนตั้งต้นไม่ได้อยู่นี่ น้อยเท่งเอามาก่อนที่ 50 ไอ้เหี้ย ไอ้เท่งไม่เข้าใจกูเลย มึงอย่าทำให้พ่อหักเหล่า นู่นปลาลอกเกล็ดอยู่ เข้าใจไหม ปลาลอกเกล็ดต่อเดียวพอน้ำแห้งเราจับกันเลย มึงอย่าแต่ทำให้พ่อหักดิ เอามาตอนในพ่อหลวงก่อน 50 ไอ้เท่งไม่เข้าใจกูเลย นู่นปลาลอกเกล็ดอยู่เห็นไหม มึงอย่าแต่ทำให้พ่อหักนี่ เดี๋ยวน้ำแห้งเราจับกันเลยนี่ เอามาก่อนดิ
กรานบ้า
ไอ้เท่งมึงไงแม่
กรานบ้า ยัง 50 เท่านี้ พาไปพามาไม่ยอมใช้เลย ให้มึงต่อเดียวกูมึงแม่หลบ
ไอ้เท่งกูยืม กูแม่ ไอ้แม่ ไอ้ดูพอดี ไอ้เท่ง ไอ้ดูพอดี แม่มต้องให้แกกำลัง
เนี่ย นุ่นกูเกลียดลูกนี้ หยัดแม่ ขอดีๆ มา หยัดแม่มัดนะวะ ไงหลบกูนายหน่อยนะ หยัดแม่กูหลบหัวใส่กับเปรตเลยตัวเดียว แม่กู 50 อย่างหัวโคเนี่ย
ได้แล้วไหมอะตังค์ทอน เอาไปตังค์ทอน 50 เอามาเลยใบ 100 แล้วว่านู่นเออกูลืม พอดีใบ 100 นู่นกูทำบุญวัดนู่นแต่แรกวันเย็นแล้ว ถึงนี่มึงให้มา 50 เดียวกันดี กับ 50 แต่มึงยืมมันก่อน หลุดกันลูก
ช่วย ฮะ เหยียดแม่มเปรตลงเตะกูแล้วกันแล้ว เหยียดแม่มได้ไปเปรตอยู่ควนเนียงลาวกูเลย ไม่ได้หลบ หัวใจไม่ได้หลบ ผมหนักกูแหละว่า นุ้ย นุ้ย อ๋อ หนูนุ้ย อย่าทำให้พ่อหักเหล่าที่พอที่ นุ่งปลากำลังลอกเกล็ดอยู่ หน้าแม่งเนี่ยจับเลย นั่นลอกเกล็ดตรงนั้น นุ้ย โอ้
ใหญ่นู้จกจริงกูเลย
ว่าไหนปลามันลอกเกล็ดตรงนั้น
ไอ้เจ๊เท่งไม่เข้าใจเพื่อนเลย เท่งต้องเข้าใจกันแหละเท่ง
เข้าใจว่าพรือ
ว่ากูมันปลิ้นเพื่อนประจำ ถึงเพื่อนจะต้องปลิ้นกูหลบมั่งเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ หยัดแม่มปนทิ้ง มึงเยอะกูเจ็บตายโหง